สวัสดีค่ะ น้องไอด้าค่ะ วันนี้จะมาทำยำขนมจีนค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องปรุงเยอะมาก แต่ก่อนอื่นเราไม่มีแต่เครื่องปรุงนะ เรามีปลาร้าพี่นกพี่ปายด้วย นี่ค่ะโชว์มาให้ดูแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ แม่ช่วยถือหน่อยนี่ค่ะ
โอเค
คือเป็นพี่ปายนะคะถือแบบถือปลาร้าอย่างนี้ ค่ะนี่ค่ะส่วนผสมก็คือมีปลาร้าที่เราเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ปลาร้าน้ำปลาแล้วก็พริกป่นน้ำตาล ก็
ต้นหอม
ต้นหอม ผักชีฝรั่งเนาะต่อไปหมูยอค่ะ แล้วก็เส้นขนมจีนเนาะแล้วก็ปลาทูไม่เท่านั้นเลย ปลาทู ต่อไปพริกสดหรือพริกเฉยก็ได้นะคะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ระวังหน่อยนะ
เบาๆ
ว้าวน่าทานมากเลย ต่อไปน้ำปลาค่ะ ไปน้ำปลาค่ะ คนเข้าไปว้าว ก็จะมาคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ที่จะใส่ก่อน ต่อไปมาใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงพริกผง นะคะ ไปใส่พริก เลย ใส่เข้าไปเลยเนาะ ใส่ทั้งหมดเลย ใส่แล้วค่ะ มันจะอาจมันแห้งๆนิดนึงคนก่อนค่ะ ต่อไปอันดับแรกก็คือ ผักชีค่ะ ผักชีก็ใส่ไปเลยเนาะ
ผักชีกับอะไรคะ พอแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องใส่หมดค่ะ
ผักชีค่ะ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปแค่นิดเดียวนะคะ ไป หมูยอค่ะ หมูยอใส่อันนี้เนาะ คั่ว ต่อไปอย่าลืมปลาทูก่อนค่ะ ทูนี่ค่ะปลาทู น่ากินมากเลย อุ้ยเยอะเกินไปไหมคะ ไปคนก่อนค่ะเส้นขนมจีนมันจะแห้งค่ะ ต่อไปใส่พริกค่ะใส่พริกก่อนจะเป็นใส่ขนมจีนเนาะ คนค่ะ ว้าว ขนมจีนใส่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่แม่ ใส่ก็ได้เนาะ ใส่เข้าไปเลยว้าย เยอะเกินไปโอเค เพิ่งมันติดไม่เป็นไรเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะว้าวกล้องมาดู ว้าวน่ากินมาก พอไหมคะ อย่าเพิ่งคอค่ะ ต่อไปเราจะมาตักใส่จานนี้ที่มีผักนะคะเริ่มค่ะ เททีละน้อยทีละน้อยเข้าไปนะคะ โอ้เกือบต้องปลาจะหลุดเลย ว้าวเกือบหล่นเมื่อกี้ ถ้าหล่นจะทำผิดพลาดเลยนะ เทให้หมดก่อน โอเคค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ อย่าลืมมาอุดหนุนปลาร้าพี่นุ๊กพี่ปายด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย